สรุปดราม่าโฟร์โพสต์และปั้นสื่อไหม คนนี้โยงว่าพระเอกชื่อดัง โยงบิ๊กนิกกี้ที่ฟาดกับพระเอกจีบก้อยนั่นเอง หลังเป็นประเด็นในข่าวช่วงสงสัยกันหนักนักร้องสาวโฟร์ ศกลรัตน์ได้เคลื่อนไหวได้โพสต์เรื่องราวความซื่อสัตย์ของคนรักในอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอเองว่าความซื่อสัตย์ถ้าวันหนึ่งที่ต้องใช้ชีวิตคู่ด้วยกับใคร อยากจะอยู่กับคนนั้นที่เขาแนะถ่อมความรู้สึกว่าเราอยากคนเราจะไม่ต้องได้คิดว่าเป็นห่วงกังวลว่าเขาจะอยู่ที่ไหน จะทำอะไรกับใคร คนที่เรามั่นใจว่าต่อให้เขาไปเจอกับใครอีกมากมาย หลายคนก็ไม่มีอะไรที่ให้เราต้องห่วง เพราะเขาก็สร้างความมั่นใจให้กับเรา ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลัง เขาก็ยังและให้ความรู้สึกให้กับเราในขณะที่เพจดังเจน้อย108ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพ IG Story ของสาวโฟร์ก็มีข้อความว่าถูกใจกับถูกต้องนิกคนรักขังของเราต้องไม่ทำร้ายใครแอบบอกว่าและทำให้มันถูกต้องนะ อย่าคิดแต่พูดแต่พร้อมแคปชั่นว่าจะเล่าให้ยังไงดีนะ และโลกหัวใจจะเริ่มปริบและละลายเฟนที่มีแต่แฟนๆคลับบางคนที่โยงไปเอ๊ะกันงงเก่งและงงงวุ่นวุ่นเอง ข่าวบันเทิงช่อง 8 ก็มีการเปิดประเด็นที่กรณีที่ข่าวชาวเน็ตและแฟนคลับก็ยังแหกโยงว่าอาจจะเป็นหมายถึงพระเอกชื่อดังอย่างเกรท สพลนั่นเองหรือว่าไม่ นั้น แต่หลังจากชาวเน็ตก็ไปส่อง IG สาวโฟร์ พออัปเดตและอัพฟอลโล่และก็บล็อกถึงภาพของเกรทและหมดเกลี้ยงนั่นเอง โดยทั้งที่โฟร์นั้นก็กับเกรทนั้นก็เคยร่วมงานกันในเรื่องซีรีส์เรื่องหนึ่ง และก็มีชาวเน็ตจับโป๊ะคู่ทั้งคู่เป็นคู่จิ้มและจับผิดเนื้อทั้งคู่นั้นเป็นเพื่อนสนิทกันสนิทสนมกันมากกว่าเพื่อนหรือเปล่านะ โดยล่าสุดก็เพจดังก็ได้ออกมาสรุปอัปเดตนี้จากไปที่ส่องมาแล้วมีทั้งนักข่าวและชาวเน็ตก็มีรายหนึ่งที่ละเอียดดังก็ได้มือ 3 วันที่ก่อนนิกกี้ ได้โพสต์ลงใน IG Story ว่าเบื้องคนก็มีแฟนแล้ว แล้วก็ไม่เปิดตัวแล้วยังไงไปจีบกับคนอื่น ซึ่งหลายคนก็พยายามคาดและคาดเดาว่าเอ๊ะนิกกี้พูดถึงใคร สักพักสาวโฟร์ก็ได้โพสต์ใน IG Story เกี่ยวกับเรื่องความซื่อสัตย์ต่างๆ จนหลายคนก็ค่อนข้างคาดเดาทั้งหมดทั้งคู่กำลังจะพูดถึง นักแสดงรุ่นหนุ่มแซ่บหรืออาจจะเกรกณัฐพลหรือว่าซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยมีผลงานถ่ายซีรีส์ด้วยกันร่วมกันกับสาวโฟร์จนกลายเป็นกระแสที่คู่จิ้นไปแล้วแต่ ในแถลงข่าวว่าจะน่ากลับมากันแล้วแต่นิกกี้ก็พูดว่าไม่จีบคนอื่นแล้วน่าจะเป็นหมายถึงหนูก้อยหรือว่าอดีตแฟนเก่าของตนเองว่ามีภาพที่สาวก้อยนั้นก็ใส่เสื้อแบบเดียวกันกับหนุ่มเกรทหลายคนก็เลยโยงว่าเอ๊ะอาจจะเป็นแบบนี้เรียกว่าบอกนอกใจหนุ่มนิกกี้ก็หรือเปล่านะแต่ใน IG ทางด้านฝ่ายนิกกี้นั้นก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าที่ไม่ทำให้แบบนี้เพื่อของสาวก้อยไม่อยากออกมาพูดอะไรและส่วนของสาวโฟนั้นก็คือบล็อกหมดหนุ่มเกรทออกไปหมดเลยนะ